เมล็ดเจีย สรรพคุณ และข้อควรระวัง คุณค่าทางโภชนาการ เมล็ดเจีย 28 กรัม ให้พลังงานประมาณ 137 กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต 12.3 กรัม โปรตีน 4.4 กรัม ใยอาหาร 10.6 กรัม ไขมัน 8.6 กรัม แคลเซียม 177 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 265 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 44.8 มิลลิกรัม โซเดียม 5.3 มิลลิกรัม สังกะสี 1 มิลลิกรัม ทองแดง 0.1 มิลลิกรัม แมงกานีส 10.6 กรัม และมีโอเมก้า 3 สูงกว่าปลาถึง 8 เท่า นอกจากให้คุณค่าทางโภชนาการที่สูงแล้ว เมล็ดเจียยังมีสรรพคุณมากมายดังนี้ ช่วยลดการเกิดอาการข้างเคียงของโรคเบาหวาน เมล็ดเจียสามารถช่วยชะลอการทำงานของระบบย่อยอาหารได้ ดังนั้นจึงสามารถช่วยในเรื่องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ระดับน้ำตาลในเลือดจะคงที่ จึงลดการเกิดอาการข้างเคียงของโรคเบาหวานได้ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ในเมล็ดเจียมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเสริมสร้างกระดูกและฟัน ได้แก่ แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม และโปรตีน ดังนั้นจึงช่วยบำรุงกระดูกและป้องกันโรคกระดูกพรุนและกระดูกบางได้ ช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนที่สึกหรอได้เร็วขึ้น เนื่องจากในเมล็ดเจียมีโปรตีนและฟอสฟอรัสสูง เมื่อทานเข้าไปจึงสามารถช่วยให้ร่างกายนำสารอาหารเหล่านี้ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเนื้อเยื่อ หรือกล้ามเนื้อของส่วนต่างๆในร่างกาย ช่วยให้อารมณ์ดี เพราะในเมล็ดเจียมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่คล้ายกับที่มีอยู่ในนม เมื่อทานเข้าไปแล้วก็จะช่วยควบคุมความอยากอาหาร นอนหลับสนิท และช่วยให้อารมณ์เป็นปกติ เมล็ดเจียสามารถทานได้ทุกช่วงวัย แต่เป็นปริมาณที่แตกต่างกันดังนี้ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปี ควรทานวันละ 1 ช้อนโต๊ะ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 10-18 ปี ควรทานวันละ 1.4-4.3 กรัม สำหรับผู้ใหญ่ควรทานวันละ 15 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ ผู้ที่ป่วยด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือด ควรทาน 33-41 กรัม ในทุกๆ 3 เดือน แต่ต้องนำไปป่นก่อนทาน ข้อควรระวัง ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำไม่ควรทานเมล็ดเจีย เนื่องจากเมล็ดเจียจะไปส่งผลต่อแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจเกิดการคลายตัว ซึ่งเป็นช่วงที่ความดันเลือดต่ำให้ต่ำลงไปกว่าเดิม อาจจะก่อให้เกิดอาการช็อกหน้ามืดเป็นลมหมดสติได้ ผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด รวมไปถึงคนที่มีประวัติในการใช้ยาแอสไพริน หรือยาที่ใช้เพื่อละลายลิ่มเลือด ควรงดการทานเมล็ดเจีย เพราะจะยิ่งเป็นการทำให้หลอดเลือดบาง และส่งผลให้เลือดเกิดการแข็งตัวช้ามากกว่าปกติ เป็นเหตุให้เกิดอาการเลือดไหลไม่หยุดหากมีบาดแผล ผู้ที่มีแก๊สในกระเพาะอาหารมีอาการกรดไหลย้อน หากทานเมล็ดเจียเข้าไป จะยิ่งทำให้มีอาการหนักกว่าเดิมได้ เพราะเมล็ดเจียเมื่อทานเข้าไปแล้ว จะขยายตัวในกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้นกว่าปกติได้ถึง 25% ดังนั้นจึงเป็นการกระตุ้นให้ตับอ่อนสร้างน้ำย่อยออกมามากกว่าเดิม จึงทำให้อาการต่างๆหนักขึ้น หญิงตั้งครรภ์หรือผู้ที่อยู่ในช่วงให้นมบุตรไม่ควรทานเมล็ดเจีย เพราะสารอาหารในเมล็ดเจียมีผลต่อระบบไหลเวียนโลหิต อาจจะส่งผลกระทบต่อบุตรได้